สวัสดีครับมื้อนี้ผมพาจะมาเฮ็ดข้าวผัดกุนเชียงครับเฮ็ดแบบง่ายๆครับบ่หลายขั้นตอนพร้อมครับบ่ยุ่งยากครับเฮ็ดแบบใด เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลยครับ เชียงต่อเลยครับ หั่นแนวนี้ครับ ครับเฮาก็มาหั่นขนาดเลยครับมันก็ปอกแล้วครับเห็นบ่ครับเฮาก็หั่นเลยครับ หั่นชิ้นแนวนี้ครับ มะเขือเทศใหญ่ครับ หั่นแนวนี้ครับ ครับเฮาก็ตัดหม่องนี้ครับเอาออกเลยครับเพื่อบ่ให้มันเละครับนี่ครับตัดออกแนวนี้ครับ ตัดหม่องกลางมันออกครับนี่ครับ หั่นหัวหอมใหญ่เลยครับ แล้วก็ปอกเปลือกก่อนครับ
ประมาณนี้ครับ
ไปครับเฮาก็มาผัดเลยครับพอกระทะน้ำมันมันเดือดแล้วครับเฮาก็ใส่กุนเชียงลงไปเลยครับผัดเลยครับ เฮาก็ผัดกุนเชียงให้มันสุกก่อนครับ ผัดกุนเชียงไปเรื่อยๆครับ ผัด กุนเชียงครับสุกประมาณทำนี่ครับจะใส่น้ำมันหลายเลยครับ จากนั้นเดี๋ยวเราเอากระเทียมลงนะครับกระเทียมเราสับแล้วครับนี่ครับ ผัดให้มันเข้ากันเลยครับ ผัดกระเทียมมันหอมเลยครับ จากนั้นเราผัดกระเทียมมันเหลืองแล้วครับเห็นบ่เราก็ดันไปไว้ข้างๆครับจากนั้นเราก็เอาไข่นะครับ ใส่ลงไปเลยครับ เราก็ผัดไข่ให้มันสุกก่อนครับ สูตรนี้ครับบ่ต้องขยี้ไข่นะครับนี่ครับมันก็เอียงไข่ไปนั่นนี่ครับ มันก็เฮ็ดบ่ให้เละครับ ครับมันก็ซอไข่ไว้ข้างๆครับ ต่อไปครับเราก็ตักข้าวใส่เลยครับข้าวหุงแล้วครับ ให้มันเข้ากันเลยครับ เอากับผัด ให้มันเข้ากันครับจังปรุงครับ เอากับผัดให้มันเข้ากันก่อนครับ เข้ากันแล้วครับจากนั้นเราก็ปรุงเลยครับ ซอสฝาเขียวครับใส่ลงไปเลยครับ ซีอิ๊วดำเข้มครับใส่ลงไปเลยครับ เกลือจังหน่อยครับ เดี๋ยวเราก็ผัดก่อนครับ ครับเราก็ใส่ผงนัวเลยครับ น้ำตาลจังหน่อยครับ เอาเลยครับผัดมันเข้ากันครับ ปรุงแล้วครับจากนั้นครับเราก็ใส่กระหน่า ใส่กาบนั่นก่อนเลยครับ ข้าวผัดกาบนั่นก่อนครับ ผัดกาบให้มันสุกก่อนครับ เดี๋ยวเราจะเอาใบลงครับ ตามด้วยใบมันครับ ครับเราก็เอาหัวหอมใหญ่ครับใส่ลงไปเลยครับ ครับเราก็ใส่ ขั้นตอนสุดท้ายครับใส่มะเขือเทศครับเพราะว่าเป็นหยังเพราะว่าเราใส่สุดท้ายมันจังบ่เละครับเวลาผัดครับ ผัดเลยครับ เสร็จแล้วครับนี่คือข้าวผัดกุนเชียงครับเฮ็ดง่ายๆครับพร้อมเสิร์ฟครับ